กราบสวัสดีพ่อมี
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ชาวอีสานบ้านเฮามื้อนี้ มีเมนูมาแนะนำครับผม
เมนูอะไรครับ
ลาบเป็ด สูตรบ้านเฮานี่เคยเห็นบ่ พริกขั่วผักบักอย่างหลายครับผม มาว่าต้องเว้าหลายยายห่าง เว้า ยากหลายความ ยาวโลดไป
เหนียวจวด
มื้อนี้ครับมากับทีมงานน้องๆ ครอบครัวหลายคน ไหน
ไหน สด
อืม อืม
ไปเฮ็ดเสียงใกล้ลำโพง
อืมที่เด็ดอีหลีว่ะ
โอ้ คำนี้เนาะ
อืม อย่าว่ากับสร้างเด้อมัน กินได้ฮอดสร้างวะ
โอ้
โอ้
เขากำ
ข้าวกำ ขออนุญาตใส่มือครับใส่ช้อนบ่ถนัด คำใหญ่ๆเลย เออ อืม
ข้าวผักเนาะ เอามือกล้องกินนำกัน
เอาเลยนะแมวต้มไก่สู้กินละ
มันละก็มี มาเมื่อกลางยาวกว่ามาครับ ยาวแบบนี้เหรอ
ใส่รวด
มาลากินนกก็มีครับ โอ้เสียงดัง
หยุมรวด
อ่ามีเสียงรบกวนอันใดขอโทษขอไปด้วยนะครับ คนเลิกงานพอดี อืมครับ